กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษ
จากเด็กที่โดนกลั่นแกล้ง สู่นักเทควันโดระดับชาติ
รามรงค์เป็นเจ้าของเหรียญ
กล้าที่จะเล่น กล้าที่จะฝัน
มาในช่วงสุดท้ายของรายการสู้ชีวิตพิชิตกีฬาหน้าจอช่องทีสปอร์ตเจ็ดตัวจริงเรื่องกีฬาในช่วงตามหาคนรักสุขภาพเรามากันที่อำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์ยืนยันและนั่งยันจากพิธีกรพี่เชาชาวลิตจ้อมดอนว่าต่างจังหวัดกับการเล่นกีฬาควบคู่มีการพัฒนาชีวิตเป็นคู่ขนานได้อย่างดีครับโรงเรียนบ้านไร่นาเดียวอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์แห่งนี้ได้รับการโอบอุ้มส่งเสริมสื่อการเรียนการสอนและกีฬาครับ
คู่ที่สองเป็นการพบกันระหว่างทีม วี ไอ พี พบกับทีม วี ไอ พี ขุนศึกเมืองเก่าครับ
ครับผมในนามตัวแทนขององค์กรปกครองท้องถิ่นต้องขอขอบคุณคณะผู้จัดเป็นอย่างยิ่งก็ได้ความร่วมมือจากหน่วยงานต่างๆโครงการที่จัดมาแล้วก็มีงานงิ้วประจำปีและงานบวงสรวงดวงพระวิญญาณสมเด็จพระนเรศวรมหาราชก็มีนักฟุตบอลไปทำการแข่งขันฟุตซอลซึ่งจำนวนหลายทีมและมีรางวัลให้ส่งเสริมนักกีฬาทุกประเภททุกวัยเพื่อทำการแข่งขันอย่างเชื่อมความสามัคคีด้วยความรักความสามัคคีในหมู่คณะ และเป็นการออกกำลังกายให้ถูกวิธี และเป็นการต่อต้านยาเสพติดเป็นนโยบายของรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอีกส่วนหนึ่งครั้นกระผมได้วางโครงการและโปรแกรมการแข่งขันเนี่ยจะมีจัดกิจกรรมการแข่งขันกีฬาฟุตบอลทุกๆประเภททุกกลุ่มวัยให้กับทางอำเภอวิเชียรบุรีได้ ออกกำลังกายอย่างถูกวิธีครับผมในนามตัวแทนของเทศบาลเมืองวิเชียรบุรีต้องขอขอบคุณ ทีมงานของท่านเป็นอย่างยิ่งและคณะผู้จัดในครั้งนี้เห็นแล้ว ก็มีสิ่งที่ดีๆเท่านั้นกระผมต้องขอขอบคุณ ผู้สื่อข่าวทุกๆท่านที่ มาถ่ายทำในวันนี้ขอขอบคุณครับท่านครับ
ไป นี่เป็น verb นะครับโลเป็นขยาย verb เป็น adverb
กับผมนายตินติวโพธปลัดเทศบาลเมืองวิเชียรบุรีรู้สึกมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสมาดูการแข่งขันกีฬาเตะบอลอย่างไรให้ได้บุญเทศบาลเมืองวิเชียรบุรีโดยการนำของท่านดาบตำรวจวัฒนพงษ์เกิดภูลนายกเทศมนตรีเมืองวิเชียรบุรีพร้อมด้วยท่านประธานสภาเทศบาลเมืองวิเชียรบุรีได้แก่ท่านอวยชัยบุญก่อนท่านรองประธานสภาเทศบาลเมืองวิเชียรบุรีท่านสงบพินสารสาราท่านสมาชิกสภาเทศบาลเมืองวิเชียรบุรีทั้งสามเขตสิบแปดท่านนะครับได้ให้ความสำคัญกับการจัดการแข่งขันกีฬาในทุกประเภททุกวัยโดยเฉพาะการร่วมมือกับทางผอ.โรงเรียนทุกโรงเรียน จัดการแข่งขันเพื่อให้เยาวชนให้ประชาชนทุกเพศทุกวัยได้มีโอกาสได้ออกกำลังกาย นโยบายที่สำคัญของท่านนายกเทศมนตรีเมืองวิเชียรบุรีเนี่ยต้องการส่งเสริมให้เยาวชนเด็กเยาวชนและพี่น้องประชาชนได้ออกกำลังกายนอกเนื่องเนื่องจากว่าหนึ่งให้ห่างไกลจากยาเสพติดสองเพื่อสร้างเสริมให้สุขภาพอนามัยแข็งแรงนะครับในโอกาสนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณแทนพี่น้องประชาชนขอบคุณท่านดาบตำรวจวัฒนพงษ์เกิดภูลนายกเทศมนตรีเมืองวิเชียรบุรีขอบคุณคณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาลเมืองวิเชียรบุรีทุกท่าน
ทั้งนายกเล็กและปลัดในพื้นที่ยืนยันการส่งเสริมกีฬาสำหรับคนที่นี่ประชาชนก็ขานรับด้วยดีกิจกรรมวันนี้เป็นการแข่งขันฟุตบอลแมตช์พิเศษการกุศลเตะฟุตบอลให้ได้บุญมันลงลึกไปถึงเด็กและเยาวชนจริงๆครับในขณะที่คุณครูท่านผอ.โรงเรียนบ้านไร่นาเดียวที่เป็นเจ้าบ้านก็จัดแจงในการต้อนรับผู้มาเยือน
การจัดกิจกรรมครั้งนี้เราได้รับความร่วมมือจากหลายๆภาคส่วนในอำเภอวิเชียรบุรีเราไม่ใช่ว่าแค่ในตำบลท่าโรงของเราที่เราสังกัดอยู่นอกต่างอำเภอเราก็มาต้องขอบคุณและที่สำคัญอย่างยิ่งคือ ภาครัฐภาคเอกชนหน่วยงานต่างพ่อค้าประชาชนอยู่ในเขตอำเภอวิเชียรบุรีเราเนี่ยให้การสนับสนุนสังเกตจากป้ายครับป้ายเราอยู่ประมาณห้าสิบป้ายได้ สนับสนุนมาแล้วก็ทำป้ายให้แล้วก็ท่านก็มอบเงินสนับสนุนการจัดกิจกรรมครั้งนี้มาโดยเฉพาะอย่างยิ่งอย่างทางประธานชมรมคนกีฬาวิเชียรบุรีโดยตรงที่จัดกิจกรรมครั้งนี้ขึ้นหลักเนี่ยงบประมาณต่างๆที่ทำต่างๆเนี่ยไม่ได้หักค่าใช้จ่ายนี้เลยนะครับ ท่านควักค่าใช้จ่ายเองเลยค่าใช้จ่ายส่วนกลางก็มีแค่ไม่กี่อย่างส่วนส่วนที่เห็นนอกเหนือจากตรงนี้ท่านจัดการทั้งหมดถ้วยรางวัลอย่างเงี้ยแปดเก้าใบท่านก็สนับสนุนหมดก็ถือว่าเป็นความโชคดีของโรงเรียนเราคาดว่านะครับการแข่งขันครั้งนี้การจัดกิจกรรมโครงการเตะบอลให้ได้บุญของในวันนี้เนี่ยจะประสบสำเร็จ ที่คาดว่าจะเกินคาดเท่าที่ดูเลยครับตรงนี้และท่านนายกจินตนาที่มาเป็นประธานวันนี้ท่านก็เรียนผมว่าท่านพอถ้าขาดตัวข้องหรือขาดเรื่องไงก็ท่านยินดีจะช่วยเหลือต่อให้เสร็จสิ้น
ลูกนี้เป็นลูก สิบเก้านาฬิกา
ทีมนเรศวรของเราเนี่ยก่อตั้งกันเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะฮะ ก็จุดประสงค์ที่การตั้งทีมของเรามานี่ก็เพื่อให้ทุกคนมีส่วนร่วมใน ในกิจกรรมการออกกำลังกายการเล่นฟุตบอลนะครับในอำเภอวิเชียรบุรีของเรานะฮะผลงานของเรานี่ก็ค่อนข้างดีนะครับแต่ก็อย่างว่ารวมตัวหลายที่นะครับบังเอิญอาจจะไม่ได้ซ้อมด้วยกันนะครับพอใจในผลงานถึงถึงแม้ว่าอาจจะแมตช์แรกอาจจะ เสียประตูไปหนึ่งประตูนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรฮะ
บทสัมภาษณ์ทีมฟุตบอลของนเรศวร เอฟ ซี หนึ่งทีมฟุตบอลในพื้นที่นำทีมร่วมกิจกรรมสาธารณกุศลในทีมก็ประกอบด้วยวิทย์บาวีและดาวนินโยเป็นตัวชูโรงแต่ว่ารายการนี้ตกรอบแรกไปอย่างน่าเสียดายครับในส่วนของคู่ชิงชนะเลิศเตะฟุตบอลได้บุญในวันนี้เป็นการพบกันระหว่างพุเตย เอฟ ซี พบกับทางด้านทรัพย์เศรษฐี ในเวลาเสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งต้องดวลจุดโทษผลปรากฏว่าทีมทรัพย์เศรษฐียิงแม่นกว่าเอาชนะทางด้านผู้เตย เอฟ ซี ไปสี่ประตูต่อสามจบคู่ชิงมีการปิดการแข่งขันในเวลาต่อมาครับ
เรียนท่านผู้มีเกียรติผู้บริหารคณะครูคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานชมรมคนกีฬาวิเชียรบุรี คณะศิษย์เก่าผู้ปกครองผู้นำชุมชน และประชาชนทั่วไปในเครือข่ายพัฒนาการศึกษาโรงเรียนบ้านนาบริเดียว กับผมรู้สึกเป็นเกียรติ ยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธาน ในการร่วมเป็นเกียรติ ปิดการแข่งขันฟุตบอลการกุศล เตะบอลให้ได้บุญนารีเดียวครับครั้งที่หนึ่งในวันนี้ จากการจัดกิจกรรมในครั้งนี้จะเห็นว่าโครงการแข่งขันฟุตบอลการกุศลเตะบอลให้ได้บุญนารีเดียวครับครั้งที่หนึ่ง เพื่อเป็นการส่งเสริมสุขภาพ ได้ออกกำลังกายและพัฒนาด้านการกีฬาอย่างเต็มศักยภาพ เกิดความรักความสามัคคีในหมู่คณะเป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างโรงเรียนกับชุมชนอีก ทั้งการแข่งขันฟุตบอล การกุศลครั้งนี้จะนำรายได้ หลังจากหักค่าใช้จ่ายสมทบทุนสร้างห้องน้ำให้กับนักเรียนระดับชั้นอนุบาลปีที่หนึ่ง สามห้องน้ำ ดังนั้นต้องขอขอบคุณนักกีฬาทุกท่านคณะกรรมการฝ่ายจัด ที่ทำให้โครงการแข่งขันฟุตบอลการกุศลครั้งนี้สำเร็จไปด้วยดี บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วก็ผมขอปิดโครงการแข่งขันฟุตบอลการกุศล เตะ บอลให้ได้บุญ นาทีเดียวครับครั้งที่หนึ่งขอให้ทุกคนเดินทางโดยสวัสดิภาพขอขอบคุณครับสวัสดีครับ
สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับกับการจัดกิจกรรมฟุตบอลการกุศลหรือโครงการเตะบอลให้ได้บุญนะครับ ก็ต้องบอกว่าวันนี้ประทับใจมากๆนะครับ แล้วก็ทุกฝ่ายนะครับไม่ว่าท่านนายกนะครับประชาชนนะครับท่านรองท่านผู้กำกับนะครับทุกภาคส่วนร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็รู้สึกประทับใจแล้วก็ขอบคุณ ทุกฝ่ายทุกส่วนแล้วก็ขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับผมณรงค์ฉิมสว่างนะครับ ชื่อเล่นตั๊กนะครับภูมิลำเนาจังหวัดสุโขทัย รู้สึก ดีใจครับที่มาเล่นฟุตบอลการกุศลนาลายเดียวครับ ครั้งที่หนึ่งครับ
ขอบคุณทุกหน่วยงานทุกภาคส่วนนะครับนักกีฬาทุกท่านแล้วก็สปอนเซอร์ทุกรายนะครับที่ นำเงินมาสนับสนุนในการจัดสร้างห้องน้ำของโรงเรียนบ้านนาไร่เดียวในครั้งนี้ครับเรามีโอกาสพบกันครั้งหน้าครับที่สนามฟุตบอลโรงเรียนบ้านนาไร่เดียวครับผมขอบพระคุณครับผม
เราปิดท้ายด้วยบทสัมภาษณ์ท่านผอ.โรงเรียนบ้านไร่นาเดียว กล่าวขอบคุณผู้มาเยือนทีมฟุตบอลต่างๆที่ร่วมบริจาคเงินตามโครงการที่หนึ่งในวันนี้ เราจะกลับมาพบกันในโครงการที่สอง
ถนน ที่ยาวไกล
กับทีมงานที่ส่งเสริมการเล่นกีฬาในพื้นที่
มองออกไป สุดปลายฟ้า
ต่อไปครับ
แสงตะวันส่องออกมา ทำให้ฟ้าดูสดใส ในวันนี้
ทีมงานที่อยู่เบื้องหลังของความสำเร็จของงานในวันนี้นะครับนะในการแข่งขันฟุตบอลการกุศลในวันนี้
ที่เธอเศร้า มีความเหงา ในหัวใจ
ขอขอบคุณนะเด็ก
น้ำตา เคยไหล
ชุดนี้คือเด็กเก็บบอลซึ่งเป็นอนาคตนะของชาติอยู่แล้วนะครับก็สนับสนุนนะครั้งหน้ามาพบกันใหม่ฮะทางช่องทีสปอร์ตเจ็ดนะครับ
แต่หัวใจ ต้องไป ต่อ ขอให้เธอจงเข้มแข็ง
เอ
ขอให้เธอจงสู้ต่อไป แม้ เส้นทางลำบากยากเย็นเพียงใดมืดแค่ไหน ยังมีแสงไฟปลายทาง จับมือ กันไว้และไปด้วยกัน เส้นทางแห่งฝัน ของเราคงอยู่ไม่ไกล แต่เราไม่ท้อขอเพียงมีกำลังใจ ฟ้ายังสดใส ก้าวไปให้ถึงดังที่ฝัน